ข่าวด่วนครับทุกคน ขนลุกวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปรากฏตัวที่คอนเสิร์ตจังหวัดระยองครับ ล่าสุดอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไปแสดงคอนเสิร์ตที่ระยอง วินาทีนะครับที่น้องออกมาครับทุกคนมันจะมีช่วงเริ่มต้นใช่ไหมครับ ที่จอเนี่ยจะเขียนไว้ว่าจุดเริ่มต้นของเด็กผู้หญิงคนนี้ แล้วน้องเนี่ยก็ร้องเพลงเกี่ยวกับนางไอ่เนาะนางไอ่ของอ้ายสักอย่างครับทุกคนเรียกได้ว่าแฟนคลับนะครับโอ้โหร้องตามกันเยอะมากๆอ่าช่วงเปิดตัวน้องเนาะเสียงเนี่ยทำเอาแบบว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีขนลุกกันไปตามๆกันเลยนะครับทุกคนเป็นเพลงแรกที่น้องมาออดิชั่นกับพ่อโจนั่นเองครับทุกคนนะแฟนคลับที่ระยองให้การตอบรับดีมากๆ มาลัยล้นคออีกเช่นเคยครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกได้ว่าทุกพื้นที่มีแต่อุ๋งอิ๋งจริงๆครับจะบอกว่าพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะทุกคนไปนั่งทานอาหารที่ร้านไหนเนี่ยหรือตามห้างสรรพสินค้าเนาะทุกคนตามโซนอาหารเนี่ยก็จะได้ยินเพลงน้องเสมอๆครับไม่เพลงใดก็เพลงหนึ่งนะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือทั่วบ้านทั่วเมืองมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและต้องบอกได้ว่าโอ้โห เมื่อวานนี้พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับได้มีโอกาสรับหน้าที่เป็นพิธีกรที่คลื่นวิทยุนะครับหนึ่งร้อยสามคนลูกทุ่งนะครับเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยรู้จักพี่อุ้มอิ่มเยอะเช่นเดียวกันแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเขาบอกว่ายุคนี้ไม่รู้ว่าใครดังรู้แค่ว่าอุ้มอิ่มแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังนะเออ เอฟ ซี ก็คืออวยหนักมากนะเมื่อวานนี้คือน่ารักมากๆและหลายคนนะครับก็เข้ามาถามพี่อุ้มอิ่มนะว่าอ่าไปจัดรายการเนี่ยยังจะได้อ่านข่าวน้องอีกไหมจะเชียร์จะดันน้องไหมต้องบอกว่ารายการก็คือส่วนรายการครับทุกวันพฤหัสเนาะส่วนอ่านข่าวตรงนี้พี่อุ้มอิ่มก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วก็อ่านข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ้มอิ่มก็คืออุ้มอิ่มก็ยัง take care น้องอยู่เหมือนเดิมสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วน้องก็น่ารักกับพี่อุ้มอิ่มเสมอครับหลายคนก็บอกว่าเออเป็นนักข่าวคู่บุญนู่นนี่นั่นนะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาชื่นชมต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อวานต้องบอกว่าโอ้โห ศิลปินขนทัพมาเยอะมากมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับในงานเปิดตัวคลื่นวิทยุหนึ่งร้อยสามคนลูกทุ่งแล้วก็เมื่อวานนี้เหมือนกับว่าคนเนี่ยถามหาอุ๋งอิงเยอะเช่นเดียวกันนะครับเวลาพี่อุ้มอิ่มเนาะเดินไปไหนนะครับก็จะมีคนมาถามว่าวันนี้น้องอุ๋งอิงมาไหมอ่าวันนี้บอสโจมาไหมนะครับต้องบอกว่าคิวเขาเนี่ยมันไม่ได้ว่างตรงกันเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยก็ถามเยอะเช่นเดียวกันน้องอยู่ทุกพื้นที่จริงๆดังจริงไม่จกตานะครับนะแล้วก็เมื่อวานนี้ครับทุกคนต้องบอกว่ามาลัยเนี่ยล้นคอมากเลยเห็นมีบ้านโฮมฮักบ้านฮักต่างๆครับได้มีการนำมาลัยไปมอบให้น้องบนเวทีครับทุกคนน้องก็ถือได้ว่าโอ้โหปังมากๆแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ว่าจะทำอะไรก็เกิดกระแสไปหมดนะครับ อย่างเช่นล่าสุดนี้นะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยกำลังจะแต่งเพลงให้กับน้องนะครับ ชื่อเพลงอ่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะทุกคนซึ่งเมื่อวานนี้นะครับอ่าทนายเอเนาะก็ได้มีการสายตรงมาหาบอสโจนะครับทุกคนแล้วก็คุยกันเรื่องเพลงต้องบอกว่าเพลงนี้มีท่อนเขาเรียกว่าอะไรประหารเหนือประหารเออนี่เรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆแฟนคลับก็คือรอปั่นรอเชียร์รอชมกันแล้วนะตอนนี้นะครับต้องบอกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยได้อาจารย์มือดีเนาะอาจารย์คิวทองกันเลยที่แต่งเพลงแล้วก็อ่าเขาเรียกว่ากระแสแรงแห่งยุคเนาะทุกคนซึ่งแต่งกลอนรำได้ติดหูมากๆอย่างเช่นอ่าฮอยกอดผู้ยอดรวยฮอยใจบั้งไฟแสนต่างๆแล้วก็เรามารอลุ้นกันว่าเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคือมาแบบฟ้าผ่ากันเลยทีเดียวนะแล้วก็บอสโจก็เตรียมปล่อยเตรียมทำเร็วๆนี้เลยนะครับทำดนตรีต่างๆเราคิดว่าไม่นานเกินรอครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องที่คอยชมคอยเชียร์คอยปั่นวิวต่างๆครับทุกคนเนาะต้องเรียกได้ว่าโอ้โหน้องเนี่ยอยู่ทุกพื้นที่จริงๆอย่างเมื่อวานเราจะได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยอัพคลิปวิดีโอตอนไปทานอาหารครับแล้วระหว่างทานเนี่ยร้านอาหารเขาก็เปิดเพลงน้องไปเรื่อยๆนะเปิดเพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยอ่าเลือกเขาสะอ้ายน้ำตาอีหลาน้อยต่างๆคือเปิดวนไปวนมานะทุกคนและเมื่อวานนี้บรรยากาศที่อ่าจังหวัดระยองเนาะเรียกได้ว่ามีคนเอาน้องจีจี้หรือว่าน้องงูเนี่ยนะครับไปด้วยนะครับไปชมด้านหน้าเวทีอุ๋งอิ๋งก็คือตกใจตื่นจนแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีอ่าผู้รักษาความปลอดภัยเนาะมาดูแลด้านหน้าเวทีนี่นะครับทุกคนแล้วเมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักสดใสนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะน้องก็เต็มที่มากๆนะครับต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนเป็นคนที่มากความสามารถจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำต่างๆหลายคนบอกว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยรำเพราะนะครับแต่เพลงเนี่ยยังไม่ได้ส่งเท่าไหร่ใช่ไหมครับบอสโจก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้ไปเลยนะสำหรับเมื่อวานนี้แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห บอสโจเนี่ย เรียกลูกสาวมาฟังกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้นะครับกับทนายเอเนาะซึ่งเหมือนกับว่าเขารังสรรค์กันหลายคนมากๆไม่ว่าจะเป็นทนายเอหรือบอสโจเองนะครับฟังเพลงแล้วก็มีการแบบว่าปรับเปลี่ยนกันไปกันมาแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่น่าจะออกมาแบบลงตัวที่สุดนะครับแล้วก็มีท่อนที่บอกว่าฮิตติดชาร์ตแน่นอนครับสำหรับเพลงนี้ต้องบอกว่าขนาดน้องร้องเพลงอินดี้ยังติดมาแรงทุกเพลงถ้ามีกรรำที่แบบว่าตอนนี้กระแสในเรื่องของกรรำเนี่ยกำลังมาแรงคิดว่าแฟนคลับเนี่ยโอ้โหปั่นวิวกันไม่หวัดไม่ไหวแน่นอนบางคนบอกว่าหนึ่งวันสามล้านวิวแน่นอนนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะถือได้ว่าเป็นศิลปินแห่งยุคแล้วก็ได้รับขวัญรางวัลขวัญใจมหาชนนะตอนนี้ก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยเป็นมหาชนตัวจริงเนาะไปปรากฏตัวที่ไหนก็มีสองรางวัลนี้แหละการันตีคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะต้อง มอบเครดิตนะครับให้กับทางด้านผู้บริหารบอสโจแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ซึ่งขาดไม่ได้เลยที่ทำให้น้องเนี่ยได้รับสองรางวัลนี้ตอนนี้ก็คือโด่งดังไปทั่วประเทศแล้วแล้วก็สำนักงานข่าวแต่ละสำนักคือตีข่าวน้องหนักมากๆทุกช่วงเวลาเราจะได้เห็นฟีดของน้องเนี่ยอยู่เต็ม หน้าจอกันเลยทีเดียวนะแล้วก็นักข่าวให้ความสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นช่องบันเทิงต่างๆตอนนี้หันมาทำข่าวหมอลำเยอะมากๆนะทุกคนเนาะต้องบอกว่าเยอะมากๆจริงๆแล้วก็โอ้โห Lady Society ติ่งบันเทิงทีวีพูอมรินทร์ไทยรัฐต่างๆคือหันมาสนใจข่าวหมอลำเยอะมากๆและต้องบอกทุกคนเมื่อวานนี้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับคณะนะครับท่านคณะกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เขาบอกว่ากำลังจะยกหมอลำวงการหมอลำลูกทุ่งเนี่ยขึ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยซึ่งเป็นแบบว่าเป็นขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โห อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าคือมาสร้างปรากฏการณ์แล้วก็มาแบบทำให้คนรู้จักวงการหมอลำมากยิ่งขึ้นแล้วก็คนเนี่ยหันมาสนใจศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือได้ว่าปังมากๆแล้วก็สุดยอดมากๆจริงๆนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็โอ้โหได้มีโอกาสสัมภาษณ์เลยครับทุกคนแล้วเขาให้ความสำคัญมากๆกับหมอลำแล้วก็วงการลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งต่างๆรอไว้เลยครับทุกคนเนาะรอเตรียมตัวไว้เลยศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่หายหายไปนานเนี่ยกลับมาแน่นอนกลับมาโด่งดังอีกแน่นอนเมื่อวานนี้เจอพี่ยิ่งยงยอดบัวงามก็น่ารักมากๆนะทุกคนเนาะเจอพี่ๆศิลปินหลายท่านเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาเรื่องราวของน้องเนาะมาบอกเล่าให้ทุกคนว่าเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋ง ไปปรากฏตัวที่ระยองคือขนลุกมากๆแฟนคลับ เอฟ ซี คือให้การตอบรับดีมากๆร้องตั้งแต่น้องยังไม่ออกมาเลยครับร้องเพลงตอนที่น้องเนี่ยไปออดิชั่นคือเสียงแบบก้องกังวานมากๆเมื่อวานนี้นะครับคนร้องตามเยอะมากๆจริงๆนะครับนะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ เดินทางไปไหนนะขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยถนนลื่นเมื่อวานพี่วิ่งข่าวกระแสขับรถมาจากกรุงเทพคือพยายามชิดเลนกลางนะทุกคนเพราะว่าเลนขวาจะมีน้ำขังค่อนข้างเยอะถ้ารถใครเบาเนี่ยอาจจะทำให้มันแฉลบได้นะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ